ก็นี่มาดูเรื่องของสันฐานและสีของพระบรมสารีริกธาตุ ว่าจะมีสันฐานและสีเป็นอย่างไร ในเรื่องนี้มีปรากฏอยู่ในคุณการนิกายอปทานนะ พุทธวังสจริยาปิฎก เรื่องของธาตุภาชนียกถาว่าด้วยการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแต่ในธาตุภาชนียกถานี้ท่านจะแบ่งละเอียดออกไป ในเนื้อความ บางส่วนก็จะบอกว่าจะมี พระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้าถึง16ทนาน แต่ในมหาปรินิพพานสูตรบอกไว้เพียงแค่8ทนาน เราก็ยึดในมหาปรินิพพานสูตรนั้นว่าเป็น8ทนานเป็นหลักเพราะว่าใน ธาตุภาชนิยกถาท่านจะเหมือนเอามาแยกย่อยเป็น องค์เล็กองค์ใหญ่เนี้ยมันก็เลยกระจายออกเป็นถึง16ทนาน เราจะตัดตอนมาถึงในส่วนของสันฐาน นะคือขนาดแล้วก็สีของพระบรมสารีริกธาตุเลย พระบรมสารีริกธาตุ7อย่างคือพระอุณหิตพระอุณหิตก็คือ ตรงบริเวณกรอบหน้าหรือตรงหน้าผากของพระพุทธเจ้าตรงข้อต่อระหว่างมวยผมเส้นผมเราจะเห็นเป็นโค้งคล้ายๆ ก็เรียกว่ากรอบหน้าอย่างนั้นนะ เป็นกรอบหน้าตรงนั้นบริเวณกระดูกตรงนั้นท่านบอกว่าเป็นพระอุณหิต พระอุณหิตหนึ่งพระธาถะหรือธาตุ พระธาถธาตุทั้งสี่พระธาถธาตุก็คือฟันนั่นแหละหรือว่าพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่ และพระรากขวัญ ก็คือไหปลาร้านะ ทั้ง7ส่วนนี้ไม่แตก คือจะเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่เลย พระบรมสารีริกธาตุที่เหลือแตกออกจากกัน พระบรมสารีริกธาตุขนาดใหญ่เท่ากับเมล็ดถั่วเขียว นะขนาดเป็นขนาดใหญ่สุดนะ ทำไม ยังเราบอกขนาดใหญ่สุดยังเท่าเมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองหรือ อย่าลืมว่าพระองค์ปรารถนาอยากให้กระจายไปมากที่สุดก็อธิษฐานให้เป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่ อย่างใหญ่สุดเขาบอกขนาดเมล็ดถั่วเขียวบางแห่งก็แปลว่าขนาดเมล็ดถั่วแตก แต่ในคัมภีร์นี้ธาตุภาชนิยกถานี้ท่านแปลว่าขนาดเมล็ดถั่วเขียว ขนาดกลางเท่ากับเมล็ดข้าวสารหักเนี่ยถ้าดูไปมันก็เหมือนนะเหมือนคล้ายๆในภาพเนี่ยก็จะเหมือนเมล็ดข้าวสารจริงๆนะก็จะมีขนาดที่เป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดหักนะ นี่ขนาดกลาง ขนาดเล็กเท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาดนะเมล็ดพันธุ์ผักกาด นี้เป็นสันฐานหรือขนาดของพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนสีล่ะ มีสีต่างๆกันพระบรมสารีริกธาตุขนาดใหญ่มีสีเหมือนทองคำ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นขนาดใหญ่จะออกเป็นสีคล้ายทองคำ ขนาดกลางมีสีเหมือนแก้วมุกดา ก็คือออกใสๆเรียกว่าแก้วมุกดา ขนาดเล็กมีสีเหมือนดอกมะลิ เนี่ยนี้เราจะเห็นเราจะมองภาพดอกมะลิออกว่าออกสีขาวๆนวลๆขนาดเล็กเนี่ยขนาดเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยแม้ขนาดเล็กเท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาดก็จริงแต่ก็จะมีสีออกคล้ายสีของดอกมะลิ